มานอนนี่
ไหน
โอ้ลม ไอ้นี่แหล้วบ่เป็นหยังดอก
เป็นได้ยุบเลย
บ่ได้มีหยังมาปิวมาใส่ดอก กราบสวัสดีทุกคนมื้อนี้เฮาก็ ไปกินอ่อมหอย เมื่อวานน่ะหาหอยหั่น อันนั้นซ้ำ บ่ได้เฮ็ดกินซ้ำเมื่อวานมันค่ำก่อนเนาะ มื้อนี้เฮาสิไปกินหอยเด้อมื้อนี้ไปกินอ่อมหอย นี่เจ๊ทิพย์ กำลังงัดหอยอยู่ กำลังออกไปแล้วทุกคนเนาะ
เราจะไปกินหอยกัน
กำลังออกไป เวลาโทรมามาเด้อกินอ่อมหอยเด้อมันสิเน่าหลายว่ะ ไปหาสุดก่อนบ่ได้กินซ้ำสุดก่อนมันเน่าก่อน นี่เด้อ
นี่คือ
ลองสิ
ซุดไปกินหอยของเรา <laughs> ซุดไปกินหอยของเราไง
สิไปกินหอย อืม รถเท่าเท่หกว่า
นี่ไงซุดไปกินหอยเป็นยังไงจะได้กินหรือเปล่านะ
แม่น โอเคทุกคนไปสิพาไปเลยไปเฮือนแม่ดาพุ่นแหละ ไปถ่ายให้เบิ่ง ตามทาง เอาทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนเอื้อยดาแล้วเนาะ บ่อนที่ว่าเรา กินข้าวเมื่อวานนี่กินแกงกับหน่อไม้นี่ กินแกงหน่อไม้ เพราะฝนตกเลยพวก
โอ้โหพายุจะเข้าอยู่นะคะ
ฝนตกแท้ว่าฝนบักแฮงมันมาแต่ ฝนทุกคนเลย โอ้ฝนสิลงแฮงเด้อทุกคนเลย เอาเครื่องก่อน เอาเครื่องของก่อน โอ้ สาวทีมเข้าไปเจอก็โตโด่งๆแห้งเลย พอเครื่องซอยเลย เอาเข้าดึกซิ มาแล้วก็เจอเด็กๆโอ้ย มื้อนี้เราสิเฮ็ด สองเมนูเนาะ ต้มจ้ำแจ่วส้มกับอ่อม อ่อมหอย ตัดก้นหอย โอ้ลมบักแฮงนี่ โอ้ลมมาแต่หมดทุกคนเลย มาแต่เหนือพู้น เรือนเขาเจ้าเฮ็ดใหม่
เสียงมือหวานน้องเห็นนะนะ
อืมเอาทุกคนตอนนี้กำลัง
เอาไว้ไว้ไว้
ตัดก้นหอยตอนนี้เนาะ
ล้างลูกมาสิกัดมือลูก เปิดไว้
อยู่บ้านดีวะ
เจที่กับมาดามไฟกำลังจะตัดก้นหอยอยู่ตอนนี้
บุตัดเป็นหอยบ่
เซโร่ตัดเป็นบ่
โลโลแก้นแตงโมนี่มันออกเลยดิ
ใส่หนึ่งใส่
แก้นทำไมมันมันเริ่มออกไม่นึ่งเหรอ
ดู
เบิดมื้อนะเบิ่งฝนสิตกมื้อนี้น่ะ
อยู่ในที่นี้ ใส่แล้วก็เราก็ อีบ่ เออได้ ยังไงก็ได้ให้มันสะอาด
เฮ็ดจักเมนูมื้อนี้
เป็นเรือน ฮะ
เฮ็ดจักเมนู
สามนี่โอซี่เมนูพุ่นแหละ
สี่เมนู
ฮะ
เมนูต้มแล้วก็จู้เจียวส้มแล้วก็จิ้มปีงทานปลาแดกแล้วก็อ้อมหอย
อ่าโธ่
ไปอ้อมอีก
โอ้
พอดีห้าพอดีไก่น้องเล่นให้ได้กินข้าวแรงเลย
<laughs> บ่เขาก็เฮ็ดเทียละเมนูสินะแต่ว่าสิเฮ็ดหลายเมนูสิเด้ มีหลายเด้อล่ะ บ่ได้หลายเฮ็ดได้เนาะ
หอยหอยเชอรี่ต้มแคมเจียวพอดี ต้มแคมเจียวส้ม แล้วก็หอยอันนี้ก็คั่ว
ใบมะขามเฮามีบ่
ไปอ้อมเนาะ
ฮะ
อ้อมก็ไปอ้อมมือใหม่อ่ะโอ้ไปอ้อมมือนี่ก็สิกินเบิดปานนั้น
เฮ็ดครัวคือมื้อนั้นน่ะบ่ ครับ
บ่
ต้มหั้น
อืมต้มจุเจียวส้มเป็น
อืมอ้อมมืออ้อมมืออีกทีนะ
คั่วคือเฮ็ดมื้อนั้นน่ะนะมื้อฝนตกไล่เฮาหนีน่ะ โอ้ลมพายุแท้มื้อนี้ อ้าโธ่ อยู่เวียดนามน่ะพายุเข้าแท้ว่าเวียดนาม
อืม
เออ รถรถจักรจนล่มไปแล้วเวียดนามมันเข้าปีใดก็ได้ ทุกปีนะเวียดนามมันเข้าน่ะ ความเสียหายมันหลาย
นี่ขวดไปเก็บหอยอีกเด้เนาะ มันตกน้ำไหลแล้วก็น้ำ
ดับ ดับ ยำดับ อย่าให้หูมียังไง โอ้ พอเมียลง
ลมมันแท้ว่าเนาะ อ่าครับ
ก็มาหลายเรื่องเนาะหมู่บ้านเนี่ยเนาะบ่ได้ไปได้เนาะ
อ้าวมันเป็นกระต้าไม่ได้ตัวใหญ่ก็ได้นะ
อืม
โตใหญ่ๆเลยนะ
เมื่อคืนก็จนค่ำจนมืดทุกคนเอ้ย ข้อยก็เมื่อยแท้ว่าข้อยก็ได้
อันนี้ก็ได้บักหลาย
ก็ยังหลายเนี่ย อันนี้เลยคือเอาบทเอาเก็บมา
อันนั้นเป็นหอยเชอรี่ตัวนั้น
แล้วตูมันทองเนาะ
หอยขมตัวนั้น
โอ้
หอยทองนี้เขาจะเอาเลี้ยงได้นี่นะเขาจะเอาไปเลี้ยงได้
หอย โอ้หอยทองอันนี้
เนื้อมันหวาน
มันเด้อ
เอาบ่ได้อันนั้นเอาหุงมาตำเนาะ
ขายแพงหลาย
ปีนะตำหุงกิน ก็ตำหุง ป้ามาดามบดมาหาแห้งเลย กลมเงยกลมเงยอยู่หันเลย
บ่ได้ไปไสแล้วเนาะติ
<laughs> บดไป
เนี่ยตัวมันอะไรออกไหมตัวนั้นน่ะ
โอ้
ตัวตายแล้วก็มี
โอ้ลูก
มาแม้จะได้กระเบื้องล้มตกใส่ขนาดสิไปนะใด พากันนะ
โอ้อยู่
ช่างมัน
มันกระเด็น
หอยกระโดด
เนาะ
เอา น่ะมาเก็บเอาถ้วยเข้าซันนะลูกมาจะได้มันอันลมพัดลงไหม
อ้าวมีนี่ว่าเนาะ
เอาถ้วยนี่เข้าซันนะ
ตอนนี้ก็มีบุแล้วก็ได้ไปนะกะ
ทุกคนเด้อตอนนี้กำลัง กำลังคั่วอยู่คั่วหอย
เอาบ่วงมาสีน้ำมันกันดู
ผัดหอย โอ้ เอาจวดๆอยู่น้ำบ่
คั่วหอยคั่วหอย อืม
เค็ม
เข้ม
กินละอืม
เค็มเสียบมาเค็มละ
ทีนี้ท่านผู้งมมานี่
<laughs>
แม่ครัวนะนี่
โอ้ต้มน้ำลูกระดับ ไอเสือคนเป๊ะเลย
อาบน้ำมันก็เห็นหนาว
ไอ้ชิโร่กินเลยฮะกินกับเปีย ฮะ จะอิ่มก่อนซะดอกซะหน่อย อย่าเฝ้ากินหลายเด้ออิ่มก่อนนะ อิ่มก่อนโน้มหอยได้นี่
จะกินซ้อนกินข้าว
อ่ากินข้าวนะ
ไม่รู้ตัวกินข้าวหรอก
โหมันห่วยแล้วตอนนี้ ฝนก็ตกพอมันหยิบมาย้อยฝนก็ได้ เป็นสิว่าตกแห้งเด้
ไอ้สำนีก็พอดีเย็นแล้วไปเก็บหอย
อืม
ยังมีหอยอีกเลย แต่เขาไปตอนเที่ยงมันบ่ค่อยขึ้นเลยหอยเขาไปตอนแลง
อืม
ตอนเขาไปเมื่อคืน ตอนไปบ่เห็นหอยเมื่อวานนี้บัดตอนย่างกลับมานะหอยปลากระไร เอาเชอรี่มา
คันว่า คันว่ามันนั่นมันเย็นแล้ว นั่นมันบ่ลงไปลึก
ไม่ขึ้นปะ
เออ มันเย็นน่ะ
มันคันน้ำหัวแล้วมันลงไปอยู่น้ำลึกมันอันนั้น
อืม
คันว่าตอนแรงมาแล้วมันเย็นแล้วมันขึ้น
ให้ทุกคนไปเบิ่งตอนกินบาดนี่
อันนี้ของโลโลมาไหมลูก
ไอคลิป
เอ้ยจะกินอย่าง
นี่สมาชิกงมหอยแล้วนี่แม่นเบิดแล้วนี่
อ่า
นี่
เอา
เอออันนี้นางอมวยอันนี้
ข้าวเจ้าไปตักเอา
นั่น ทาชิโร่
จ้ะ
ท้าวมิงสาวน้ำคิงอันนั้น
ตักเข้าไปวันนี้นะ
มีแต่ผู้สาวทั้งเบิดในเฮือนนี่
อืมเอาเรื่องไปไหน
ยังหลายอยู่บ่
เออ
ไหลเออ
เอาเรื่องไปใส่เมีย
ฮะ
นี่ค่ะ เช้านี่ไม่ได้มี
นี่เอาจ้ะ
สองสาวสองบ่าว
ข้าว โอ้เอาไหมเอาลงเอาลงให้อุ่นก่อนนี่ก็ได้
ที่มันกัน มีได้ มันมีได้ถูกคนมันอยู่
เจียวเขามาอีกเจียว
มา
เอา
มาเด้อหอดยามแล้วเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
กินข้าวนำกันทุกคนเด้อ
ใช่ป่ะ
นี่
มีตักให้เลยเอา
เออเกี่ยวเข้าไป
กับลูกๆเพิ่น
โอ้ย ข้างใน
กินเบิร์ดได้เหรอเนี่ย
อืม
กินไป
แซ่บบ่เอ้ย
กินข้าวด้วยกับที่มันเลย
แซ่บ
ยังไม่ได้กินซ้ำ
อันนั้นเด้ อันแจ่วเด้แบ่งพุ่นแล้ววะ
แซ่บ
เนี่ย
อื
กินเลย
มาเด้อมาเด้อ
แซ่บบ่อามิง แซ่บบ่อำ
จ้ะ
อำคิงได้แซ่บบ่ ไปอีกบ่ งมหอย
ไปอยู่บ่มื้อแลง
ไอซิโร่ได้แซ่บบ่โล
อยากไปอีก
ไปอีกก็ได้ นี่ได้หมูเก็บตัวได้มาเบิ่งเลย
บ่เบื่อติเนาะ
อืม
ยันว่าเบื่อหอย พากินหอยซุมื้อ ปากดูดบ่จุลูจุลอยได้
ตายดูน จูบแต่คนหอย
จูบไปหลายเด้อมันจะได้แก้มมันนะแก้มรักยิ้มบ่เขาว่านะแก้มบ้องกันเด้
นี่ว่ะ
เออ
ใจนะ กินไปสามเดือนได้เนาะ
จูบหลาย จะได้แก้มรักยิ้ม
เออไม่ได้กินหอยจุ่มมาโดนละ
มันยังมันกำลังไข่
อืม
อืม
กำลังไข่แต่ทำไข่แล้วก็กินบ่แซ่บ
ไข่แก่แล้วนี่
ถ้าทุกคนกินข้าวก็บานนะ
ยังมันไข่
จูบนะจูบจูบหัวมันก่อน
บ่ออกแล้วต่ออารมณ์มาแห้ง
จูบหัวมันก่อนไปนั่งกินข้าวไปนั่งเด้อ
ก็ตกเฮียกับเฮียเลย
เอามาแล้วจูบเอา
แล้วมันเฮียเลย
นี่แสบ อ่
มันจะเฮียจังเลยมันจะเฮีย
ให้ทุกคนกินน้ำหอยน้ำกันบาน เป็นบ่วงเนี่ย
เอ้ย
นะ บ่วงนี่
เอานำไปจากนำเลยวะ
เออ
เออมี
อืม
ของคน
ไม่ได้
นำนัวของคน
มันเรื่องอะไร
อืม กินข้าวปุ้น ใส่ จ้ำ ต้มหน่อไม้เนาะ
ปีมาปีเซ็ตตั้งแต่เลยเนาะนี่เนาะ ปีมา
มันกินแขวเบอร์แล้วบ้างเอา
ยัง
เดี๋ยวเห็นแล้วนั่น
เดี๋ยวมาเอา ให้มวย เมื่อไปเลย
แล้ววางให้เขาดู
มา มา
คนละอัน
ดูเอาแซ่บกว่า
อืม
ว้าวมาจุ๊บเนี่ยมาลองกิน นี่ บดูดเอาแล้วค่อยแง่
อืม
เอาขี้มันออก นี่งานทุกคน ปกติเหตุการณ์แบบดูแล้วบ่เห็น ตัวเมื่อละเชียว มันวาดว่านะนี่ มันจะแสบเลยมันว่า
กินบังหอยก็มีประวัตินะ เคยไหม เคยไหมแล้ว มาอยู่เฮือนผู้สาวเนาะ ทางนั้นเขาเลยเฮ็ดนี่แหละกินกินเล่น หอยนี่
อืม
อยู่กันรุดคอคอ คืนเลย
เจ้าสองคนเกิดพันปีมันมีประวัติเบิด
ประวัติอย่างนี้
ประวัติจูบังหอย อายพอเท่าเลยคืนบนเลยบนหน่วย
ว่า บ่เป็นคืออันหยังละ
มาฝรั่งเนาะ
มีไทยไม่คืออันไปหลักอันจุ่มอันห้อยอยู่โอ่งหั่นนะ
อืม
ปุ้งปุ้งนะ
ขอขอมัน
บอกกล้าจูแล้วไปเล่นเพิ่น
ยืมก่อน
เล่นตะกี้เบา เล่นเบาเล่นเบาเล่นเบาจนบอกกล้าจู จูจะห่างมัน
น่าอายอยู่เนาะ
อืมดูเป็น
บัด แฟนตัวเอง โอ้น้ำนี่ออกมาเลย
น้ำนัวมันเบิดหรอวะ
อืมอยู่หม้อหั่นน่ะ เดี๋ยวตักให้
ดูระวังมันเด้อ
ดูดแสบกว่าหมวยที่เนาะ
มันเค็มเขาคอเด้อ
อืมรู้รู้มันก็มันมัน
อืม กูดูเป็นนี่
มันเค็มเขาคอเด้อเด้อเด้อ
เดี๋ยวดูเป็น
ดูเข้าไปว่า
นะ
เค็มมันติดคอว่างั้นนะ
แซ่บนี่อีกเลย
เอาเห็ดหลายพดมันนี่นะมันบ่เข้มข้นปานใด
ขอลาไปบอก
เอ้ยไม่ได้เถอะ
เกียร์ไปนำ โน่น
อืม
ไปส่งพนักงานกัน
มันหอยเซอรี่แซ่บดี
เอาสลิมมาไงหอยทอง
แม่อันนี้มันจะลอกเนาะ ตัวใหญ่แห้งหอยจุ๊บเนาะ
พอดีบ่จ่อย
อืม
ก็เห็นว่าหัวจุกเฮ็ดแบบนี้เนาะ
อืม มันทีดีแล้วนี่เนาะ
ห่วย ดูบ่ได้เชื่อลำลำด้านลิ้นลิ้นลิ้น ลิ้นลิ้นที่กูลงที่ โอ้จุกแซ่บก็หอยเชอรี่อีก อันนี้กินหอยเชอรี่เนี่ยเสียใจ
พอพอ
แซ่บซ้ำกัน
พอแล้ว
เบิดแบบเข้าอยู่หม้อ
ว่าหอยเชอรี่รส
ให้เห็ดแม่ข้าวเจ้าหมดแล้วบ่
บ่ว่ามาเลย
มันก็แม่น มันแซ่บคนละแบบ
อืม ใหญ่
บ่มักดูสมีก็ดูบ่เป็น บ่ใครได้คำเดียวเลย หอยเชอรี่
อ่ะ
ให้ไอ้กินแล้วจื้อ
จุบกดมันก่อนยังจุบปากมัน
ได้ตัวนี้มันลงจริง
เอาในจุบก้นมันดุนเข้าไปแล้วปากมันมันจุบหอยมัน อืม
ได้หัวมันง่ายกว่า
อะไรนะ
เอาอืม
อืม อืมอันนี้ดูหัวมันง่ายกว่า
ก็จิ้มเอาวะลูก
ดูมึงนี่เลยลูก
แกงหอยอย่าเฮ็ดเผ็ดแกงเฮ็ดอย่าเฮ็ดเข้มคือเพิ่นว่าอีหลีเนาะ
แกงเฮ็ดอันเฮ็ดรวมเด้
คันเผ็ด คันละ หอยมันเผ็ดแล้วมันอัน ดูดบ่ได้เด้
อืมมันปาก
ปากเวอแล้ว
เราเผ็ดมาได้ยังดอก ยายพูดเผ็ดอะไรที่เผ็ดนี่ โอ้ยเนาะตากับ
เออ
เป็นหยัง
นะครับ อืมมันก็
ข้าหัวคือว่าหัวน้อยบ่มีใครกัดไปทีเดียวใครโคตรตัวนี้น้อยสักนี่มาได้หลายจุดปะ
อืม
จะปากตาม
ใคร มันบอกเห็นดิ
แม่
ไข่มันโคตรตัวน้อย
ไข่ ไข่มันแก่แล้วเนาะ
ตัวน้อยสักนี้
แซ่บไหมไข่มันแซ่บไหม
พอมากินแล้วเนี่ย มีลูกมันเป็นเปลือกลูกมันเป็นเปลือก
มันมีหมูกินไข่บ่
อืม
ไข่มันน้ำเหมือนก๊อดๆอะไร
ให้ตักอันนี้ใส่ข้าวหั่น
แซ่บบ่ไอ้ของหงบ่
ก็
ของหงเข้ากันเนาะ
เดี๋ยวเราลองของใหม่
ลงลงจากเสียบมือ
แปลก
อืมเดี๋ยวเราลองของใหม่แล้วของจุ๊บมีให้ของโลก นี่มันของจุ๊บนี่บนนี้
มันหอยน้อยมันมันตุ้ยนะ
ผู้คนมักนี่
อืม
เพราะอย่าง
มันมีว่อนกินหลาย
นี่หอยจูบอีกนะ
มันมีนั่นตัวแน่ตัวนั้นเนาะ
ลูกกินแล้วจริง จะขอดไหม
ครับ
เลย ไม่กิน
มองเปลือกมันเปลือกหอยเลย ต้องโมงเหรอ
หอยสลีแล้วหอยจูบมาได้หางานก็กันนะเอ๊ะหอยจูบหอยจูบไง
อืมบ่ เพิ่นน่ะ คือบ่โทรมาเนาะ ยันบ่ได้ไปอยู่บางครั้งเนาะ
อืม ไปวัดนี้ยังมาไง
โอ้สมบัติบุปัดคนเงินสมบัติหยุดบุคุณนั่นแหละ
แล้วนะ
โอ้
ปาดเนี่ย
อืมนะ
ยิ้มไหม
เปลือกมันที่คอแล้วก็
อันนั้นมันยังบ่หล่นมาดักอันนี้มันน่ะเปลือกมันยังบ่อันน่ะยังก็เขาเอิ้นน่ะหัวมันน่ะ
แดงนั่นน่ะ แดงนั่นน่ะ
กาบมันเออยังบ่หล่นมันน่ะบ่เข้าน้ำมือบ่เข้าน้ำเลยแซ่บ
อืม
มันบ่ล้นบ่
เราเฮ็ดหลายคนเนาะ
อืม
ตูเข้าตูบ่เข้า
อืม
ไข่มัน มันเชื่อว่าไข่มัน
บ่ปาดกันมาอีนี่
ลองกินหอยเชอรี่
เอาทุกคนตอนนี้เขาก็ กินนมหอยเรียบร้อยแล้วเนาะกำลังสิออกเมื่อตอนนี้ ฝนก็บ่ตกซ้ำถ้าฝนตกมื้อแลงสิก้านเกียดอยู่ อันฝนก็บ่ตกเวียกก็บ่ได้ไปซ้ำมื้อนี้ เลยนัดลมเวียกก็เลยบ่ได้ไปซ้ำเมื่อก่อน เมื่อหาอยู่หานอนก่อนบัดนี้
ทุกคนเต้นรถเปิด
เออ
คนกัน
เออตุพอตะรถเปื้อนน่ะสิ เอาโอเคทุกคน ปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อ
เอาพักก็บอกเอาลงหม้อละเออ
เอาไปให้เด็กน้อยเลยนะ
ทุกคนตอน ตอนนี้กลับมาเป็นรอบที่สองเนาะที่ว่าเฮือน เฮ้ยดาเฮือนในตุ้ยนี่ กินนมหอยเออ
มาดามไฟ
เฮือนมาดามไฟนี่เนาะ กินนมหอยแล้ว ฝนตกก็อยากนอนเมื่อนอนอีกมาแล้วมาอีกบานนี่มีจุ่มอีกแล้วก็มาอีกเอาก็ได้
ถ้ายืนไม่ได้นะ
เออ
ตลอดสองสี่ชั่วโมง
หลังตีน เดี๋ยวไปยังอ้วนให้ตรงนี้